สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัทตัวนี้ วันนี้ยายสิไปเอาเรือขึ้นฝั่งจ้ะ มันหมดหนาตกปลาแล้วเนาะ เอาเรือขึ้นมาบ้าน ไปจ้ะ เอาเรือขึ้น จากทะเลซอยกันนะแม่ยาย ไปจ้ะลุย ตอนนี้น้ำขึ้นเหมาะกับการที่เอาเรือขึ้นมาจ้ะเนาะ ทั้งปลาบ่อนนะพี่น้อง ปลาน้อย แฟนยายกำลังสำรวจ มองสิเอาเรือขึ้นอุ้ยปลาบ่อนพุ่น เห็นบ่พี่น้องพุ่นนะ แซลมอนได้นะ บ่อนตามโลด หมดหนาตกปลาแซลมอนแล้วเนาะจ้ะเนาะก็เลยสิเอาเรือขึ้นฝั่งก็สิเอากลับไปไว้บ้านพุ่นล่ะจ้ะ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้น ตอนนี้ก็ เที่ยง เที่ยง อุ้ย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  ยายเห็นปลาจ้ะพี่น้องพุ่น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  โอ้ย จ้ะแฟนยายกำลังขับเรือมา ขับมาจากหม่องจอดพูนเนาะจ้ะหม่องจอดอยู่ เลยสะพานไปพูนจ้ะ แล้วก็สิ ขับมาขึ้นหม่องนี้ ที่มีคนยืนอยู่ ก็สิเอาขึ้นหม่องนี้จ้ะ เอารถ แก่กลับบ้าน แต่ว่าสิพาเอากลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยจะเอาขึ้นมาไว้ทางฝั่งก่อน แล้วมื้อแลงค่ำๆจั่งสิเอากลับบ้านเพราะว่าตอนนี้ ถนนใหญ่รถหลายเนาะจ้ะ มันก็สิ ไปยากมายากจั่งซี้ ก็เลยสิรอ ค่ำจั่งมาเอาขึ้นจั่งมาเอากลับบ้านจั่งซี้นะตอนนี้ก็เอาขึ้นจากทะเลซะก่อนขึ้นมาไว้ ขึ้นมาไว้เทิง เนี่ยจ้ะเทิงฝั่งนี่จ้ะ ใบไม้เปลี่ยนสีงามงามพี่น้อง เขาหน้าหนาวแล้ว ลงเรือตกปลาบ่ได้แล้ว ต้องเอาเรือขึ้นฝั่งเนาะจ้ะเนาะ รอปีหน้าเอาลงมาใหม่ ทุกปีเราจะเวลาหน้าหนาวก็สิเอาเรือขึ้นฝั่งเวลานัก เอ็นหมดหน้าตกปลาแซลมอนเนาะจ้ะเนาะก็สิเอาเรือขึ้นกลับไปไว้บ้าน แล้วก่อนสิอั่นเริ่มตกปลาแซลมอนพอเข้าซัมเมอร์ก็สิเอาเรือมาลงทะเลไว้เนาะจ้ะเนาะ วิวทะเล ใบไม้ก็งามงามพี่น้องเนี่ยเปลี่ยนสี จากสีเขียวกลายเป็นสีส้มสีเหลือง สวยงาม หนาวจ้ะมื้อนี้หนาวแฮง ขนาดใส่ถุงมือยายใส่ถุงมือเลย เย็นจ่อยๆอยู่ไหม คาดว่ามื้อนี้อาจสิ สี่หรือห้าองศาเนาะจ้ะเนาะ เย็นแฮง หน้าหนาวจั่งซี้จ้ะ ถ้าฝนบ่ตกน่ะ อากาศสิเย็นแฮง ถ้าฟ้าสีครามสีอั่นฟ้าน่ะ กลางคืนน่ะแหม แล้วมื้อต่อมาก็สิเย็นจน จนเจ็บในข้อมือเลยอะ แต่ว่าคันฝนตกก็มื้อรุนมา ถ้าฟ้าบ่สีครามมันก็สิบ่ค่อยหนาวปานใดเนาะจ้ะ ก็หนาวอยู่ แต่ก็บ่ถึงกับว่าเจ็บปวดนำข้อนำมืออิหยังซี้แหมจ้ะ ตอนนี้ยายแฟนยายกำลัง ถอยเรือออกไปเนาะจ้ะ สิกลับเข้ามาในฝั่ง อย่าลืมนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนำเนาะจ้ะเนาะแล้วมีคลิปใหม่ๆจะได้เด้งขึ้นเตือนเนาะจ้ะเนาะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้ยายนำเลยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ยายโดนัทเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะวิธีเอาเรือขึ้น ของนอร์เวย์ รถคันที่แล่นมาก็สิมาเอาเรือขึ้นจ้ะ เห็นแนวใส่เรืออยู่ทางหลังเขาเอิ้นทินแลงน่ะ นี่จ้ะประมาณนี้ ขับรถถอยรถลงมาจน เอาที่รองรับเรือน่ะลงในน้ำเลยนะจ๊ะ ซูมให้เบิ่งไกลๆ ประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ ปีนี้มีอั่น ไอ้ เพื่อนบ้านมาเอาซอยขึ้นจ้ะปกติเราสิมีแต่ยายโดนัทกับแฟน เอาลงเอาขึ้นทุกปี มีเสียงดังแน่เด้อจ้ะเพราะว่าต้องหมุนหมุนรอกเนาะจ้ะเนาะ บ้านเราก็เอิ้นหมุนรอกเนาะจ้ะต้องหมุนรอกขึ้น ดึงเรือขึ้นนะจ้ะ คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปเอาเรือขึ้นจากน้ำเนาะจ้ะเนาะ พอหมดนกหมดแดนมัน หมดหน้าตกปลาแซลมอนแล้วก็สิเอาเรือขึ้นไปไว้บ้านจ้ะ รอซัมเมอร์ปีหน้าเอาลงมาอีก หนาวพี่น้องเอ้ยหนาวแรง เย็นจ้อยๆอยู่ขนาดใส่ถุงมือยังมือเย็นจ้อยๆอยู่ไหมถุงมืออย่างหนา จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้ากับยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้อง อย่าลืมนะจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนำเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ยายนำเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะยายสิไปเอาดึงเรือขึ้นซอยเพิ่น สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า